สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้เราขอนำท่านมาดูแหล่งปลูกสะเดามันทวายยอดแดงนะครับ ซึ่งอยู่ที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานี่เองครับ
ครับในส่วนตัวนี้ก็คือต้นกิ่งพันธุ์ของสะเดามันทวายยอดแดง ในส่วนตัวนี้คือเป็นไม้เสียบยอดนะครับผมเป็นเป็นไม้เสียบยอดนะครับผมผมจะขยายพันธุ์อยู่สองวิธีก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือการเสียบยอด อันพอต้นตอมาแล้วให้ต้นตอที่มีรากแก้วแล้วก็เอาต้นตอที่พร้อมเสียบเนี่ยก็เอายอดพันธุ์ดียอดสะเดามันทวายยอดแดงมาเสียบนะครับผมอีกวิธีที่สองก็คือจะเป็นในส่วนของกิ่งตอนครับผม กิ่งตอนก็เป็นชุดชุดอย่างนี้ครับผมก็ชุดนี้คือลงถุงแล้วนะครับผมเป็นกิ่งตอนเราจะทำอยู่สองวิธี ก็ ถามว่าสองวิธีนี้แตกต่างกันอย่างไร ถ้าเป็นเสียบยอดเนี่ยจะโตไวให้ทรงพุ่มได้ไวมากครับผมแต่ว่าจะให้ผลเริ่มให้ผลผลิตที่อายุที่ประมาณสองปีถึงสองปีครึ่ง นะครับผมแต่ถ้าเป็นกิ่งตอนสามารถให้ผลผลิตได้ตั้งแต่ปีแรกครับผม
อันไหนทนกับกันหรือยังมีค่าเท่ากัน
ความทนทานเท่ากันครับไม่แตกต่างอยู่ที่การดูแลการจัดการของของตัวเกษตรกรเองครับผม นะครับสำหรับสะเดามันทวายยอดแดงต้นนี้นะครับผมต้นนี้อายุห้าปีครับผมดูว่าทำไมไม่สูงเพราะเรา จะตัดแต่งไว้การการตัดแต่งของเรามันก็จะมีอยู่สอง สอง สอง สองแบบก็คือหนึ่งออกดอกบ่อย การตัดดอกบ่อยๆถ้าตัดแต่งไปในตัวอีกสองดูถ้ากิ่งผ่านดูถ้ายอดจะสูงจะต้นจะสูงจนเกินไปแล้วก็จะตัดทอนลงให้มันเตี้ยไว้ครับเพื่อให้บานออกข้าง ถ้าบานออกข้างในการเก็บผลผลิตในวันข้างหน้าของเรามันจะเก็บง่ายขึ้นโดยที่ว่าไม่ต้อง แหงนหน้าหรือต้องใช้ไม้สอยครับผม
เราจะเห็นส่วนใหญ่ต้นสะเดามันจะสูง
อันนั้นก็คือเราอันนี้อันนั้นก็คือเราปล่อยไปตามธรรมชาติไงครับผมพอเราปล่อยไปตามธรรมชาติต้นเขาจะสูงใหญ่ๆแต่เวลาเวลาจะไปเก็บผลผลิตทางอีกทีหนึ่งแต่เนี้ยจะลำบาก ครับผมบางทีจะได้ข่าวบ่อยๆว่าตกต้นสะเดาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ก็เหมาะสำหรับถ้าพื้นที่บ้านเล็กน้อยก็สามารถปลูกได้เลย
ปลูกได้เลยครับผมไม่บางทีก็ถ้าพื้นที่น้อยๆสำหรับบุคคลที่ไม่มีพื้นที่น้อยแต่ชอบทานสะเดาไม่จำเป็นที่จะต้องลงดินครับผม เราลงเข่งใบใหญ่ๆหรือกระถางใบใหญ่อย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยครับผม อย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ยก็อยู่ได้สามสี่ปีสบายๆแล้วค่อยเติมดินครับผมแล้วก็ถ้ามาไซส์อย่างนี้ครับผมก็จะเป็นย่อมลงมาแต่ถ้าพอเวลาต้นใหญ่จริงๆเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม ค่อยๆเลี้ยงจากต้นเล็กไปแล้วค่อยๆขยายกระถางขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ครับผม
เราต้องตัดแต่งกิ่งยังไงครับไม่ให้มันสูงหรือตัดไม่ให้มันออกข้างยังไงครับ
จริงๆจริงๆสะเดาเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมให้พยายามทำให้ต้นเตี้ยประมาณสูงไม่เกินสองเมตรห้าสิบนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะได้ง่ายแต่ถ้ามันจะสูงเกินกว่านั้นเราสามารถตัดแต่งกิ่งได้ไม่ให้สูงจริงๆแล้วให้บานออกข้างไว้จะดีที่สุดครับผมพอถ้าบานออกข้างเนี่ยเราจะได้กิ่งก้านสาขาที่เยอะ หนึ่งยอดสะเดาเนี่ยจะได้หนึ่งช่อนะครับผมเราจะได้ช่อช่อที่สมบูรณ์นะครับหนึ่งช่อถ้าเราปล่อยให้ถ้าเราทำให้มียอดเยอะๆมันก็จะได้ช่อเยอะ มันก็จะคุ้มปริมาณต่อต้นก็จะได้สูงขึ้นครับผม
การให้ทำยังไงให้มันจะออกดอกทั้งปีหรือกินได้แบบดีให้เรา ทานได้ตลอดครับ
จริงๆจริงๆมันโดยมันเป็นโดยสายพันธุ์นะครับมีสะเดาจริงๆมันก็จะมีตัวหลักๆเราแยกจากหลักหลักๆเลยนะครับผมว่าจะมีสายพันธุ์หนักกับสายพันธุ์เบา ตัวมันทวายยอดแดงเนี่ยเป็นสายพันธุ์เบาสามารถกระตุ้นเรื่องดินไอ้เรื่องน้ำและปุ๋ย นะครับผมน้ำและปุ๋ยเนี่ยเป็นตัว control ว่าจะสามารถออกได้กี่ครั้งออกบ่อยครั้งหรือไม่ครับผม
ปุ๋ยให้ยังไงฮะสมมุติว่าเดือนละครั้งหรือน้ำให้ยังไงให้เช้าบ่ายให้เย็นหรือให้วันละหนหรือ
จริงๆแล้วเนี่ยสะเดาเนี่ยถ้าอยู่ในกระถางเนี่ย วันละหนก็พอครับผมรดเช้าครั้งเดียวปุ๋ยเนี่ยสักประมาณ เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้ง อยู่ที่ว่าการให้ปุ๋ยจริงๆเนี่ยการให้ปุ๋ยหลังสมมติหลังจากเราเก็บดอกไปแล้วเนี่ย เราเราตัดยอดไปแล้วเก็บดอกไปแล้วเนี่ยเราต้องให้ให้ปุ๋ยเพื่อบำรุงเพื่อกระตุ้นให้การออกดอกได้ไวขึ้นนะครับไอออกยอดอ่อนไว้ให้ไวขึ้นพอออกยอดอ่อนแล้วเสร็จปุ๊บเราค่อยไปกระตุ้นในส่วนของการเร่งให้ออกดอกครับผม
ปุ๋ยอะไรครับแนะนำนิดนึงให้กับเกษตรกร
จริงๆถ้าเป็นปุ๋ยทั่วไปจริงๆนะครับผมก็เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทั่วไปก่อนได้ครับในการในในการปูพื้นในการเร่งให้แตกยอดอ่อนแต่ว่าถ้าพอไปถึงในส่วนของอ่า เร่งในส่วนของเร่งดอกก็ ไปเราไป control เรื่องของปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับผม ในส่วนของสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ครับผม
สะเดามันทวายยอดแดงเนี่ยนะครับปลูกง่ายดูแลไม่ต้องใส่ใจอะไรมากเลยครับ หากท่านผู้ชมสนใจจะปลูกก็สามารถติดต่อไปที่คุณชาตรีได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณคุณชาตรีนะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณัฐขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ